พันธุ์ไทยเหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มุ่งหมายอนุรักษ์สายพันธุ์สมุนไพร ไม่ใช่มุ่งเน้นยาเสพติดนะจ๊ะทุกคน <laughs>
วันนี้นะคะเราก็ตื่นเช้ามาอยู่ที่ภาคเหนือ
พี่วัดเขาก็ไปทำข้อมูล ในทริปต่อไปที่เราจะไปตามหาตัวสายพันธุ์กัญชา
แมน แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเอ่อ guest กิตติมศักดิ์ของเรา
เกส
พี่โจวี่ที่จะเป็นคนนำทาง
อันนี้อันนี้พี่โจอี้นะครับเขาจะเชี่ยวชาญทางด้านพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็จะเป็นผู้ที่จะเข้าไปตามหาเบาะแสกัญชา
นั่นก็คือจากที่ผมมาสำรวจป่าเที่ยวไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับเราก็ได้มาเจอวัฒนธรรมของเขาพอมีเพื่อนฝูงตามดอยเราก็ได้รู้ข้อมูลตรงนี้ครับ
พร้อม อยากให้ได้
ห้า
เสียได้ สเป็นมะเนี่ย
พี่พาตกมารอบนึงแล้วนะ ตอนสมัยอยู่ปลายก็เลยไม่มีใครกล้าไปกับพี่อีกที
การตามล่าหาสายพันธุ์ท้องถิ่นดั้งเดิมของทางภาคเหนือ ต้องเท้าความก่อนว่า กัญชาในดินแดนภาคเหนือนั้น มีลักษณะเฉพาะตัวต่างจากภาคอื่นๆ เพราะสภาพภูมิประเทศอยู่บนหุบเขาสูง สภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างเย็น สายพันธุ์กัญชาของทางภาคเหนือนั้น ยังมีอีกมากมายที่ยังเป็นความลับจากโลกภายนอก ซึ่งส่วนใหญ่มิตรสหายชาวเขาชาวดอยจะเก็บรักษาสายพันธุ์มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ไปบนป่าบนดอยต้องไปหาพ่อหลวงบ้านก่อนคือผู้ใหญ่บ้าน นั้นเชิญข้างบนก่อนดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ข้างบนเลยครับเชิญข้างบนเลยครับ เชิญบ้านพ่อหลวงนะครับ
ขึ้นเป็นธรรมเนียม
ประวัติกัญชากับชนเผ่าทางภาคเหนือเนี่ยไปทางแม่ฮ่องสอนซึ่งจะเป็นของผีแมนในโรงผีแมนเนี่ยก็จะมีเมล็ดพันธุ์ มีเสื้อผ้าเหมือนพวกฟาโรห์อียิปต์เนาะที่เขาไปสำรวจเขาก็เจอกันเสื้อผ้ายังมาจากยากัญชง สองพัน กว่าปีนะ
อ้าวสวัสดีครับ เอาเชิญเลยครับง่ายๆเนาะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าอะไร แก แก แก
แต่แต่
เขาก็จะเป่าในงานพิธีกรรม
เกิดว่าในหมู่บ้านคนใดคนหนึ่งไม่สบายก็จะทำพิธีกรรมแล้วมาเต้น คนที่ไม่สบายแล้วมันเกิดมันมี โรคไข้ได้เจ็บป่วยจะมีความสุขและหายไวๆประมาณนี้ครับ
พ่อหลวงเต้นเต้นให้ดูหน่อยสิ
คนสมัยโบราณในคนในพื้นที่ของชนเผ่าเนี่ยการดื่มเหล้าดื่มอะไรไม่ค่อยมีแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะสูบฝิ่นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฝิ่นนี่เป็นยา
คือสมุนไพรป่าเนี่ยมันจะมีหลากหลาย แต่ฝิ่นกับกัญชานี่คือเป็นเหมือนตัวหลักตัวยาหลัก
ตามเดินนี่นะก็มาจากประเทศจีนครับประเทศจีนแล้วมาจากพม่ามาจากพม่าก็มาประเทศไทยนี่ครับเขาย้ายไปจากหมู่บ้านนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจากหยองนี้ไปอีกหยองหนึ่งเขาจะเก็บเม็ดพันธุ์ไว้นะครับอันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับ
แล้วหูส่วนมากถ้าทางทางโซนเทือกเขาทางฝั่งนู้นที่ผมเห็นก็จะเป็นเขี้ยวงูหางเสือมาโซนติดชายแดนก็จะเป็นอย่างที่ว่าเนาะ purple สมิงดำ ขาวแดง ที่เราพูดชื่อกันได้นะ แต่ไอ้ไม่พูดชื่อไม่ได้อีกก็เรารู้เราแยกกัน detail ดอก detail ใบ แต่เราไม่มีชื่อกำกับของมันมันอยู่ในพื้นที่ปิดพื้นที่สงครามอย่างเงี้ยซึ่งต่างชาติมันก็จะเข้ามาเอาไม่ได้ถ้าพูดไปถึงแค่ย้อนหลังแค่สิบปียี่สิบปีเนี่ย ต่างชาติมันจะได้สายพันธุ์เราไปพัฒนาก็แลนเลสเมืองทั่วๆไป
พ่อหลวงพอจะมีต้นกัญชาที่ปลูกอยู่ในป่าหรือ ตามท้องถิ่นมีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีครับ
ตอนนี้
ครับตอนนี้มีแต่กัญชงจะปลูกแถวนี้ครับ
แต่นี่คือจะเป็นกัญชงที่ได้เมล็ดมาจาก
โครงการหลวง
ไม่ใช่กัญชงที่มาตั้งแต่ดั้งเดิมหรืออะไรอย่างงี้
ก็ช่วงหลังๆนี่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่โครงการหลวงเข้ามาในเรื่องกัญชงกับกัญชานี่หายเลยเจ้าของก็ไม่ได้เก็บไว้จะเก็บกับยายมันไว้
พ่อหลวงทันตอนที่กัญชามาตั้งแต่ดั้งเดิมไหมคะก่อนที่เขาจะมาเริ่มให้ทำมา
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกฝิ่นกัน ปลูกฝิ่นเสร็จแล้วมันก็กัญชาก็มีส่วนหนึ่งครับ
ปลูกคู่กันใช่ไหม
ก็คู่กันมันไม่ได้สูงมากเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะสูบ
ฝิ่นที่เขาดูดกันเนี่ยคนคนนี้เขาดูดเขาทำงานได้พอมันไปเป็นเฮโรอีนมันผิดกฎหมายเนี่ย มันไม่ใช่ยา มันไปเป็นยาเสพติดแต่คนบนดอยเขาก็ยังเชื่อว่าเป็นยาของเขาอยู่เขาก็ยังใช้ของเขาอยู่เวลาเลิกฝิ่นเนี่ยมันจะลงข้อลงกระดูกเขาก็เอากัญชามาดูดเพื่อที่จะหักฝิ่น
อย่างแรกก็คือเขาใช้หักฝิ่นเนาะอย่างที่สองอันนี้ใช้สำหรับแก้ยา
แก้ไข้แก้ปวดทำไมเขาถึงต้องปลูกฝิ่นแล้วก็ปลูกเมล็ดกัญชาลงไปด้วย เพราะว่าคนมาซื้อฝิ่นเขาไปเขาก็แถมกัญชามันจะได้หักฝิ่นมีกัญชาไม่ปวดกัญชากับชาวดอยอย่างแรกเลยหลักๆคือยาแก้ปวดกันตั้งแต่โบราณโบราณเป็นพันปีแล้ว
ฝิ่นกับกัญชานี่ควบคู่มาเหมือนสมุนไพรตัวหนึ่งด้ามเดินให้เขาอยู่กับป่า ไม่ค่อยมีหมอมีอะไรก็จะเอายาตัวนี้เป็นรักษาเป็นไข้ป่าไข้อะไรประมาณนี้ครับ
เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยใช้รักษานี่ใช้กัญชาเท่ากันไหมครับหรือ
เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเขาไม่ใช้ใช้กันเฉพาะผู้ใหญ่ต้นใบกัญชาเนี่ยต้องกินกินแล้วมัน รู้สึกว่าแต่ผมไปสามภาคกับชาวบ้านมาว่าบางครั้งมันมีโรคประจำตัวแล้วมันเครียดมากตอนนี้มันก็ ดีขึ้นมาลำดับหนึ่ง บางคนหายขาดเลยประมาณนี้ก็มี
พอดีมันมีสารอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเออเอาเมล็ดกัญชงหรือกัญชาเนี่ยเอาไว้เหมือนกับ คุมกำเนิด
ครอบครัวหนึ่งมีลูกสิบห้าคน เขาจะอยู่เดือนประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นเขาก็จะใช้สมุนไพรอบแล้วต้มกินแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ไปทำไร่ทำสวนอยู่แค่หนึ่งอาทิตย์
คือผู้ชายถ้าเกิดกินไปแล้วจะแข็งแรง
ครับ
ฟิตปึงปังเนี่ยนะครับโอ้โห
ครับครับมันมี power มีอะไรครับ
<laughs> และ
หรอเรานึกว่า
มัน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 เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
เรานึกว่าสูบแล้วหลับ
ไม่ครับ
พ่อพ่อหลวงครับเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
สิบปีที่แล้วนี่คือไฟฟ้ายังไม่มาถนนยังไม่มา ชาวบ้านเหมือนกับโดนตัดขาดอยู่กลางป่ากลางดอยทั่วไปมันก็เลยจะมีสตอรี่ของเขาที่เขาใช้กันมาอย่างเงี้ยครับแล้วผมเที่ยวผมมาเจอ
อย่างพวกผมเนี่ยมันอยู่ กับป่ามา ต้องควบคู่กับกัญชา มันเหมือนกับว่ามันเป็นพิถีของชนเผ่านะครับ เขาจะใช้ เส้นใยเนี่ย บางคนเก็บเส้นใยไว้ประมาณประมาณเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีบางคนเก็บมาเนี่ย เวลาเกิดมันคนมันตายเขาไปผูกข้อผูกอะไร จากนั้นไปเขาก็จะเป็นในทองเป็นอะไรในประมาณเนี่ย
ทางชนเผ่ามีความเชื่อว่าถ้าเกิดตายไปไปเกิดใหม่ไอ้สายสิญจน์นี่จะกลายเป็นทองอย่างนั้นนะครับ
ครับ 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 คนที่มันตายแล้วต้องผูกทุกคน
เส้นใหญ่ คือถ้าไม่ใช้เสื้อผ้ากันชงก็จะไม่มีบุญเผื่อไม่ได้ไปเกิดในชาติหน้า
ค่ะ
คือคนคนชาวเผ่าจะถือผีเนาะ
เขาถือว่าเป็นศาสนาผีนะ มันถือผีผีฟ้าอะไรประมาณเนี่ย
ค่ะ
ทีมพันธุ์ไทยเริ่มต้นวันกันตั้งแต่เช้ามืด สืบเสาะหาข้อมูลกันจนใกล้ค่ำถึงแม้ว่าจะมีพี่โจอี้มาด้วยก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสของกัญชาเพียงพอ อาจเป็นเพราะทีมพันธุ์ไทยยังดูเป็นผู้มาเยือนที่แปลกหน้าสำหรับพวกเขา แต่สิ่งที่ทีมพันธุ์ไทยค้นพบก็คือ กัญชาและกัญชงคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชาวเขา ที่พวกเขาคุ้นเคยและอยู่กับมันตั้งแต่เกิดจนตาย
นะ
ว่าอายาคยอ
ใช่เราไปหมู่ย่านพากาคยอดูจากโงเ่เฮงก็รู้ว่าเป็นน่าจะเป็นผู้รู้ทางด้านเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ชนิดนี้นะ
พี่โจอี้นี่ถือว่าเป็นสุดยอด อันนี้ผมก็รู้จักทางทางพี่โจอี้มาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แกก็บอกว่าแก เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ในการเข้าป่าเยอะ
ส่วนมากปากกากยอเนี่ยจะใช้กับช้างปากกากยอคือกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงช้าง
คือเขาก็เป็นคนฮาๆเนาะแล้วมันก็คือฟังเราฟังเราฟังเขาเล่าแล้วมันก็สนุกฟังง่ายแต่เขาพูดมีสาระเขาอยู่กับมันแบบที่ชุมชนอยู่กับมันเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจว่ามัน balance มันอยู่ตรงไหนแล้วมันก็น่าสนใจเพราะว่าพี่แกก็ไปอยู่ในหลายๆจุดที่เขาทำเรื่องนี้มาหลายทั่วประเทศแล้วเหมือนกันมันก็ได้ insight ในเชิงว่า experience ของเขาของแต่ละภาคภูมิภาคที่คนชุมชนที่เขาใช้กัญชากันหรืออะไรเงี้ยมัน มันต่างกันยังไง
แกก็จะเล่าให้ผมฟัง ผมก็นึกภาพไม่ออกหรอกสิ่งที่แกเล่า แล้วก็บางครั้งสิ่งที่แกเล่าก็จะดูลึกลับเนาะ ผมก็จะว่าทำไม ทำไมจะต้องกักนะ
เป็นทริป ที่โหดที่สุดที่เราไปกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้โหดแบบเหมือนอย่างนั้นนะ แต่ก็ลุยลุยที่สุดในป่าที่แบบห่างไกลจากแบบ civilization จริง ๆ เลย
ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการตามหากัญชา เพราะอย่างที่รู้กันว่ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่ แม้ว่าชนเผ่าชาวเขาทั้งหลาย จะใช้กัญชาแค่เป็นยารักษาโรคและใช้ในครัวเรือน
อ่ะงั้นก็ที่นี่ที่ไหนเนี่ย พาเรามาไกลมาก
อันนี้อะไรนะปากกากยอ
อุปสรรคหลัก ๆ ของทริปนี้เนาะเรามาโดยที่ไม่มีแผน คือมันใหม่หมดเลยพี่โจอี้เขาก็จะไม่ได้บอกว่า เอ้ย ต่อไปเราจะไปเจออะไร คือเราต้องมาเจอด้วยตัวเอง เราก็มันก็มีเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นว่า เอ้ย เราไปแล้วเราจะได้ข้อมูล เราจะได้สายพันธุ์จากคนพื้นถิ่นหรือเปล่า ไกลมากนะพี่นี่
เออใช่
สุดๆหนาว
สุด
มันเนี่ยเห็นปะพื้นที่ปิดจริง
ใช่
ไม่มีอะไรที่จะข้ามมาผสมสายพันธุ์ได้กลางป่าลึกเลยของโซนทางแม่ขจานทางเชียงรายเนาะพี่คิดว่าบริสุทธิ์นะสายพันธุ์ที่นี่ ชาวบ้านที่เนี่ยเราก็ปลูกกันมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ค่ะ
เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเราต้องเอากับพ่อหลวง
หิวมาก
หิวมาก
เที่ยวอย่างนี้มันนี่มันนี่เนี่ย
พี่โจนั่งดีกว่าไหม
หิวมากตาลายลายลายสปอตแล้วเนี่ยไม่ได้ลายธรรมดา
ช่วยเล่าประวัติของหมู่บ้านนี้คร่าวๆให้ทางฟังก็ได้ครับ
เมื่อก่อนมีแค่สาสารคามนะ ต้องทาได้ทาได้ข้าว
อยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วครับ
หกหกสิบกว่าปีแล้ว
หกสิบกว่าปีแล้ว
เกิดที่นี่เป็นคนที่นี่เลยเนาะเกิดที่นี่เนาะ
คนนี้
ก็ตั้งแต่เด็ก
ก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าก็ไล่เป็นร้อยแล้วเนาะ
แม่ก็เกิดที่
เป็นร้อยปี
แม่ก็
แม่ก็เกิดที่นี่
ไอตัวตัวกัญชาของที่นี่เนี่ยเป็นกัญชาของของที่ไหนครับ
มีกันกระชงนะ
มีแต่กัญชง
จริงมันเป็นกัญชานั่นแหละ
เขาเรียกกัญชง
อ๋อ
งงๆ เพราะว่าพอคุยกับพ่อหลวงแม่หลวงเขาก็เหมือนไม่ค่อยจะพูดแบบตัดบทก่อนนะทุกครั้งคือไว้ก่อนเลยว่าไม่รู้จักในหมู่บ้านมีอยู่
ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
บ้านนี่นะ
กัญชาหัวใจ
กระชงก็มีก็เดี๋ยวนี้มีไหนแล้วก็
เราไม่บังคับเขาไงที่แบบเขาจะต้องมาบอกเราถ้าเขาไม่สะดวกใจที่จะไม่เปิดเผย มันเป็นวิถีเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้มันมาแบบมีมีปัญหาหรืออะไรอย่างนี้ทางกฎหมายหรืออะไร
ม่วงว่าม่วงหรือเขียวนะ
สรุปม่วงหรือเขียว
สี
ม่วงหรือเขียวม่วงหรือเขียว อันนี้ก็คือได้น่าจะได้ตกทอดกันมาเลย
โอ้ถ้าเกิดอย่างนั้นสายพันธุ์นี้ก็
บริสุทธิ์ครับ
บริสุทธิ์
มาก
ร้อยกว่าปีอะ
ต้น ท่วมของชาวบ้าน
ก็ดูขนาดสมัยนี้เข้ามาไม่ได้ง่ายใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าไอตัวสายพันธุ์แรเลสของที่นี่เราจะตั้งชื่อสายพันธุ์ ว่าสายพันธุ์อะไรดี
กันชงห้วยไคร้
ลึกๆนะรู้นะว่าเรียกว่าอะไร
ผมว่ามันมันได้ได้ Purple Land Race ที่บริสุทธิ์จริงๆ
เนื่องจากกฎหมายบ้านเรายังไม่เปิดเนาะทางนี้เขากลัวกฎหมายก่อนหน้าที่เราจะมาเนี่ยทางชาวบ้านก็แจ้งมาว่ามีทหารเนี่ยกับตำรวจเนี่ยลงพื้นที่เข้ามาดูเรื่องยาเสพติดเสียดายเนี่ยผมเสียดายอยู่อย่างเดียวกลัวสายพันธุ์เนี่ยมันจะหายไปจากประเทศไทย
ตอนนี้ผมได้ข้อมูลมาจากสายข่าวกลุ่มหนึ่งเขาแจ้งมา ว่าเรามีกัญชาแปลงในป่า แต่เราต้องเข้ากันช่วงมืดซึ่งชาวบ้านเขาจะไม่เปิดเผยเนาะ
ไอ้นี่มันมันมีกัญชาพันธุ์ พันธุ์ที่เราต้องการหาคือพันธุ์
ม่วงเนี่ยเขาว่ามี
ไปไกลไหมครับพี่
ก็ ใช้ระยะเวลานานอยู่
รู้สึก <laughs> ตอนแรกก็แบบเออพอแล้วเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่พอได้ยินก็รู้สึกว่าไปดูไปดูไปดูแล้วยิ่งแบบไปดู ไม่รู้ว่ามันเพราะเราไปแอบแอบดูกันตอนกลางคืนหรือเปล่ามันทำให้มันตื่นเต้นกว่าเดิมมันก็เหมือนโยนลูกเต๋าอยู่ทุกครั้งทุกทริปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรามีอุปสรรคมันจะมีแบบ ประตูเล็กๆให้เราแบบฮุ มันมันลึกลับดีอะมันทำให้ตื่นเต้นมันมันบวกถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยชัวร์ว่าพิกัดเราอยู่ไหนเพราะว่าเรามากับความมืด <laughs> เราก็หลงหลงงงงไม่ใช่ถิ่นเราเนาะ